Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys.
นี่โจ๊กทำไมเธอมาหลับในห้องเรียนแบบนี้ล่ะ เพื่อนเขาเรียนอยู่เห็นไหมทำไมไม่สนใจเรียนออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ มาเดี๋ยวนี้เลยเธอดูซิว่าเพื่อนเขาทำอะไรกันเนี่ย เธอไม่จดไม่ทำอะไรเลยแล้วพ่อแม่เธอจะรู้สึกยังไง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยบนกระดานเนี่ยเขาเรียนเรื่องอะไรเธอรู้ไหม รู้ไหม ยังงงอีกหันเลยกอดอกเดี๋ยวนี้ หันมาทางนู้น เธออย่างเงี้ยนะน่าสงสารพ่อแม่เธอจริงๆเลย นี่
โอ๊ย โอ๊ย นี่เฮีย
ไปแกไปสอบเลขกัน แยก
พี่
เครียด
พี่ครับพี่ครับน่ารักครับขอเบอร์ได้ครับ
ครับ น่ารักอ่ะ
น่ารักจริงๆ
ฮะกระเบื้อหน่อย
ไปเถอะสอบรีบ
อ้าวไปซะแล้ว
ไปเถอะเหรอโอ้น่ารักอ่ะ อย่างเงี้ยเลย
นี่พวกเธอสองคนนี้ทำไมแต่งตัวแบบนี้ใส่เสื้อในกางเกงสิ เนี่ยนายโจ๊กทำไมเธอไม่ใส่เสื้อในกางเกงฮะ แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย ไม่เคยถูกระเบียบเลย ในห้องก็ไม่เรียบร้อย ข้างนอกก็ไม่เรียบร้อยอีก ใส่เสื้อให้เรียบร้อยสิเนี่ยเธอหลุดลุ่ยเลยเนี่ย
เดี๋ยวยุ่งกับผมได้ปะ
เอ๊ะ นี่ไอ้โจ๊กเธอทำอะไรเนี่ยอ่านการ์ตูนอีกแล้วเหรอ อย่างนี้ใช้ได้ที่ไหนล่ะฮะคนอื่นเขาเรียนกันอยู่เห็นไหมนายอีกแล้วอ่านการ์ตูนเนี่ยแล้วเสื้อทำไมไม่รู้จักใส่ให้เรียบร้อยล่ะ
ไปแล้วแต่เราชอบผมเสื้อสี
คุณคิดดีแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะท่านผู้อำนวยการดิฉันคิดดีแล้วค่ะ
ผมว่าคุณกลับไปคิดใหม่ดีกว่าอีกสักสองสามวันแล้วเราค่อยมาคุยกันกันแล้วกัน
ไม่ค่ะดิฉันตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ดู ขอบใจมาก
อย่าครับอย่าออกนะครับขอร้องครับอย่าออกนะครับ
ไม่เป็นไรเธอลุกขึ้นมาเถอะ ไปเรียนได้แล้วนะครูให้อภัยได้เสมอแต่ครูต้องไปแล้วล่ะ ตั้งใจเรียนล่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอน